สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับ มื้อนี้เดินทางมาเช็คอินอยู่โชคทวีฟาร์มเก้าเก้าครับ จังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ เดี๋ยวเฮามาอยู่กับพี่คนที่ดูแลนะครับ เป็นมือน้ำครับ พี่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
พี่ชื่อหยังครับ
ชื่อยาวครับ
อ่าพี่ย่าวนะครับ ต่อไปเฮาจะคุยกับพี่ย่าวนะครับ
ครับ
พี่ย่าวเดี๋ยวคุยถึงว่าโชคทวีฟาร์มนี่ พี่ย่าวตอนนี้ดูแลอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นครับดูแลอยู่ครับ
เพราะว่าตอนนี้เฮียเพิ่นบ่อยู่
ครับผม
ครับ ติดภารกิจอยู่กรุงเทพ
ครับ
ครับก็ขออนุญาตเข้ามาคุยกับพี่เหย้าซะก่อนนะครับ
ครับ
โชคทวีเฮานี่จักปีแล้วครับ ที่เลี้ยงควาย
สามปีนี่นะครับครบรอบสามปีแล้วครับ
โอ้ปีนี้ปีที่สาม ครับอืมก็เริ่มเลี้ยงควายมาสามปี
ครับ
ตอนนี้สมาชิกทั้งเบิดอยู่ในคอกเฮานี่จักตัวครับ
รวมรวมแล้วหกสิบสามตัวครับ
อ๋อหกสิบสามตัวนะครับ เป็นแม่พันธุ์
ครับ
ครับ แล้วก็ตัวพ่อพันธุ์อยู่กับเฮานี่ชื่อว่า
เจ้า Kings Man ครับ
เจ้า Kingsman นะครับ โอ้ Kingman ครับ หนังฝรั่งที่เป็นสายลับเก่งๆนะครับ <laughs> Kingman นี่บ่ให้ฟังแหน่จักหน่อยครับพี่ ไปเห็นเพิ่นอยู่ไสได้มาแต่ไสครับ
ได้มาแต่เขาใหญ่ครับ
อ๋อ เขาใหญ่
ของเสี่ยต่อเขาใหญ่ครับ
นิลนี่เลยบ่ครับ
ครับ ลีลานีฟาร์มครับ
ก็แปลว่าเป็นลูกทรงแนวนี่เป็นลูกเจ้าไม้บ่
แม่นครับ ลูกเจ้าไม้ครับ
โอ
น้องชาย้คิงคองครับ
ครับ โอ้ ตอนแรกไผเป็นคนไปเห็นครับ
เฮียเพิ่นล่ะครับ
โอ้เฮียเพิ่นไป
ครับ
นิลนี่ไปเห็น
แม่นครับ
โอ้ ไปเห็นคิงแมนมักก็เลยขอขอแบ่งมาเนาะครับ
แม่นครับ
โอ้ จักปีแล้วนะครับที่เพิ่นเอามานี่
ตอนเพิ่นเอามาอายุสิบเจ็ดเดือนครับ
โอ้สิบเจ็ดเดือนป๊าด
ครับ มาอยู่กับเราก็สองปีแปดรวมมาทั้งมาก็สองปีแปดเดือน
อ๋อ ตอนนี้เพิ่นสองปีแปดเดือน
ครับผม
โอ้ก็อยู่กับสองปีแล้วเนาะ
ครับ
ป๊าดก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
ครับ
โอ้ทรงเพิ่นนี่ก็คือพออยู่เดะครับ คือพอคักอยู่เดะเนาะ
แม่นลำตัวคือพ่อคักหน้าตา
โอ้ ทั้งแบบกระบาลเนาะ หน้าเขาจั่งซี้เนาะก็ใหญ่ครับ
แม่นครับ ใหญ่คิงแมน
โอ้ ทั้งลำต้นลำตัวเนาะ แข้งขาอีก เอาหน้าเอิกอีก เอา โอ้
มะพร้าวเบิ่งมะพร้าว
แม่นครับ ใหญ่หนาอีหลี เอา สิบอกว่าเนื้อหลายๆนี่ครับ สไตล์บราห์มัน <laughs> ว่าก็แม่นล่ะครับนี่เบิ่งติล่ะ ข้างหน้านี่ กระบาลแล้วก็ทรงเขานี่แบบสมัยนิยมเลยเนาะ ตอนนี้อายุสองปีแปดเดือน
ครับสองปีแปดเดือนแล้วคิงแมน
เพิ่น ผสมได้แล้ว
ครับเปิดเปิดผสมแล้วครับ
ผสมได้แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เปิดรวมทั้งเบิดที่คิงแมนผสมไปนี่ จัดการมีจักตัวแล้วครับ
อยู่ข้างนอกตอนนี้เข้ามาแล้วสามสิบเออหกสิบแล้วครับหกสิบกว่าตัวแล้วครับ
โอ้
รวมๆครับ
ครับ เอาเบิ่งจั่งใดเพิ่นหันท้ายมาแล้วก็ขอเบิ่งดากเบิ่งก้นเพิ่นแหน่ครับจักหน่อย ครับอ่ะเบิ่งส่วนท้ายเพิ่นครับ หันมาหาแล้วก็ขอเบิ่งเลย หางกันยาวเนาะโอ้เนี่ยเนี่ยพ่อพันธุ์ครับไข่หำมันต้องใหญ่ๆงามๆเนี่ยครับ เอากลับมาต่อที่แบบ แม่พันธุ์ที่เพิ่นผสมไปแล้ว จากที่บ่แม่นในฟาร์มเฮากะรวมๆแล้วก็หกสิบกว่าตัว
แม่นครับ
หกสิบตัวนะครับป๊าดอายุสองปีแปดเดือนโอ้ถือว่าช่วงนี้น้ำเชื้อกำลังแล่นดีเด้เนาะ
แม่นครับ
โอ้บ้านนี้ เวลามาผสมค่าผสมมันคิดหลายปานใดครับ
มาผสมสามปัญหาครับรับประกันสามเทื่อครับ
สามพันห้า รับประกันสามเทื่อครับ
ถ้าบ่มีรถก็เขามีรถรับบริการครับ
เออ ผมกำลังสิถาม ว่างานนี้แนมเห็นครับ มีรถ อ๋อ อันนั้นหมายถึงว่ารถนี่คือ สมมุติว่าเฮาเกษตรกรที่ที่มีแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
แล้วเพิ่นเป็นสัตว์บ่มีรถออกมาจั่งซี้เนาะ
ครับ
ก็สามารถติดต่อมาได้เฮาสามารถเอารถไปให้ไปไปรับมาได้
ได้ครับ
ครับ มีมีค่าบริการบ่ครับพี่ ค่ารถ
ก็ตามระยะเส้นทางครับ
อ๋อ ตามระยะเส้นทาง
คิดค่าน้ำมันตามระยะเส้นทางครับ
ครับ อืม เอาละนะครับ เบอร์โทรฝากไว้เนี้ยครับพี่
เอาเบอร์โทรผมก็ได้เพราะจำเบอร์แต่เฮียบ่ได้ครับ
อ้าว ถ้าสมมุติว่าเฮียเพิ่นบ่อยู่จั่งซี้ครับก็ติดต่อหาพี่ยาวเลย
ครับ
ครับ เบอร์ฝากไว้ครับ
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
ครับ
ศูนย์ศูนย์สี่สี่
ครับ
แปดห้าห้าครับ
ครับก็โทรมานะครับ ถ้าเกิดว่าควายไผเป็นสัตว์นะครับก็โทรหาพี่ยาวได้เลย
แม่นครับโทรมาได้เลยครับ ครับ
ยินดีต้อนรับ
ครับยินดีต้อนรับตลอดครับ
เออ ทุกเสียงทุกสาย
โทรมาตอนใดไปรับตอนนั้นครับผม
<laughs>
ถ้าบ่ได้รับก็เดี๋ยวโทรกลับก็ได้ครับ
ครับ
ถ้าว่าบ่ว่าง
เป็นสัตว์ตอนดึกก็โทรมาตอนดึก
บ่ว่าง
<laughs> นะครับ โทรมาเลยนะครับ Kings man พร้อมจัดให้ตลอดเวลาครับ นี่ครับ เพิ่นอยู่นี่พื้นที่ก็กว้างขวางนี่ครับ จักจักไรนะครับพี่ยาว
รวมเบิดยี่สิบเอ็ดไร่ครับรวมทั้งหมด
โอ้เว้นวรรคให้เครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับ <laughs> เสียงเครื่องบิน โอ้ปลูกหญ้าปลูกยู่ไว้เนาะครับ ทั้งเบิดยี่สิบเอ็ดไร่
ครับ
โอ้แบ่งเป็นพื้นที่ปลูกนี่ก็น่าจะสิบกว่าไร่อยู่
ประมาณนั้นครับ
ครับ โอ้ก็จะมีแบบพื้นที่ปลูกหญ้านะครับ พื้นที่โรงเรือน แล้วก็พื้นที่สระน้ำนะครับ
ครับ
สระน้ำนี่ก็โอ้สัตว์ไปเป็นไร่พุ่นละมั้งครับสระหน่วยใหญ่อยู่เด้
ไร่ครับ
ครับ เพราะว่าอยู่คอกเฮาก็หลายเนาะ
ครับผม
ครับ ผม เอ้า เหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้ผมตามมาแล้วก็อยากเห็น Kings man นะครับ เพราะว่าขนาดที่คอกพ่อสีควายงามนะครับพี่พงษ์นะที่ผมเชื่อว่าอยู่ในอุดรนี่เพิ่นเป็น academy อันดับต้นๆเลยที่แบบเลี้ยงควายเป็นควายครับ คือแบบเพิ่นเลี้ยงควายทุกตัวนะออกมางามเบิดนะครับ แล้วพี่พงษ์นะเอาแม่พันธุ์ของเพิ่นมาผสมกับ Kings man นี่สามแม่ครับ
แม่นครับ
ครับนั่นแหละครับก็ตามรอยพี่พงษ์มานะครับถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมแน่นๆนะครับ อันนี้ก็พ่อพ่อเป็นเจ้าไม้
ครับ
ครับแล้วก็
พ่อประจำไม้แม่ใบเฟิร์น
แม่ใบเฟิร์นครับนี่ครับใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้ใครอยากได้ครับ เนื้อหนังครับ อ่า ตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดแล้วครับ
ร้อยหกสิบสี่ครับ
โอ้สองปีแปดเดือนร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรนะครับ
ร้อยหกสิบสี่ร้อยหกสิบสี่วัดตั้งแต่อยู่ขอนแก่นบ่ได้ครับแต่มานี่เฮามันยังบ่ได้วัดเลยครับ
โอ
วัดแต่ต่อไปงานขอนแก่นนะครับงานมขขอนแก่น
้ ครับ ก็ปีที่แล้ว
ปีแม่นครับ
เด้เนาะหรือต้นปี
ต้นปีนี่แหละครับ
<laughs> เออ นั่นแหละครับ ก็คือล่าสุดเราวัดอยู่ขอนแก่นครับร้อยหกสิบสี่ครับ
วาง
แต่นี่นะครับบ่ผิดหวังดอกมาโลดเนื้อหนังมังสาใหญ่แฮงย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ รับผสม สามพันห้าร้อย บาทครับผสมจริงนะครับไผบ่มีรถกะมีรถบริการนะครับ รับส่งได้เลย หมายถึงว่ารับส่งแม่พันธุ์นะครับ เออยินดีต้อนรับทุกเสียงทุกสายนะครับโทรหาพี่เหย้าได้นะครับพี่เหย้าดูแลแล้วก็ทีมงานอยู่นี่นะครับ
ครับ
ซอยกันดูแลนะครับ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่ๆหยักๆนะครับ โอเคก็ฝาก Kingman ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ
ครับ
เกษตรกรบ้านเฮานำเอาย้ำอีกเทื่อนึงครับ พี่เหย้าฝากเบอร์โทรแน่อีกเทื่อนึง
ศูนย์เก้าแปดศูนย์ศูนย์สี่สี่แปดห้าห้าครับ
อ่ะศูนย์เก้าแปดครับ ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรพี่เหย้าไว้ในคลิปนะครับ จะได้เบิ่งแล้วก็โทรหาได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปสิขออนุญาตไปเบิ่งแม่พันธุ์อยู่ในคอกเนาะประมาณหกสิบตัว <laughs> ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอย่างเร็วๆนะครับ เอาละ เอา Kingman ไปพักก่อนครับ ขอบคุณครับ อ่านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในคอกนะครับ ที่เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้เอามาเข้าห่มอยู่นะครับจักหน่อยก็น่าจะปล่อยออกไปแทะเล็มนะบรรยากาศนะครับ ภายในคอกครับพี่ยาวพามาเบิ่งเนาะก็มีทั้งตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยนี่ลูก Kingman เบิดบ่ครับ
คิงแมนยังบ่ทันมีครับ
อ๋อลูกคิงแมนบ่ทันมีอยู่ปาดกับหมายความว่าอยู่ในคอกเฮานี่ก็ตอนนี้ก็หลายหลายพอ
คิงแมนยังบ่ทันมีลูก ครับ หลายหลายหลายพอครับส่วนหลายมันจะเป็นนครหลวงครับ
อ๋อ โอ้
ลูกนครหลวง
แม่ดอน สายดอนก็มีครับ โอ้ ตัวใหญ่เดะนี่ <laughs> แม่นี่ก็ตัวใหญ่อยู่ครับ
แม่สาวได้ผสมคิงแมนแล้วครับเนี่ย
โอ้ ตัวนี้ผสมคิงแมนแล้ว
ครับผม
นะครับ อ๋อ ก็คือว่าตอนนี้คอกเรามันจะมีแบบ
คือตอนนี้ผสมคิงแมนเบิดแล้วอยู่ในคอกเนี่ยครับ
อ๋ออยู่ในคอกนี่คิงแมนจัดการเบิดแล้วเรียบร้อย
แม่นครับ
โอ
ตอนนี้
้
จัดการเบิดแล้วอยู่ในคอก
อ้าว ตัวนี้ทรงเขาแบบนี้ <laughs> เอาละครับ ตัวเถิกหรือตัวแม่ครับนี่
ตัวตัวเซิร์ฟครับ
โอ้ย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ ตัวเถิกเขาแบบนี้ครับ โอ้โฮ อันนี้น่าจะปีกว่าครับ
แม่นครับ
โอ้ ตัวใหญ่เดะนี่ เอาทรงเขามาแบบคิงแมนเลยครับนี่
แม่นส่งเขาคิงแมนเลย
โอ้โฮ กระบาลก็คือกันครับ
ลูกบิ๊กอุทัย
โอ้ ลูกบิ๊กอุทัยครับ ของดีอีกแล้ว ตัวเถิก โอ้ เบิ่นเพิ่นสิมีราคาอยู่ครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้อยู่ครับ
โอ้
ห้าแสนครับ
ห้าแสนครับ ผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาเบิ่งครับ โชคทวีฟาร์ม ควายงามนะครับ โอ้ เอาแม่นี่คือทรงใหญ่ๆครับบาดนี้
ลุงอรุณครับ
โอ้ โอ้ พี่ไล่เพิ่นลุกให้เบิ่งแหน่ครับ คือตัวใหญ่แท้นี่ ป๊าด โอ้ ความจริงตัวใหญ่หลายนะครับ เห็นสะดุดตาแม่นี่ เดี๋ยวให้พี่ยาวออกมาให้เบิ่งเนาะ อุ้ย บ่ธรรมดาไชยามิตรชัยครับ นี่ <laughs> อย่างคัก นี่ล่ะครับ นี่ครับ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เออ ป๊าด
หลังหลัง
ป๊าด อย่างใหญ่อย่างงามครับนี่ เพิ่นชื่อว่าจั่งใดครับพี่พี่
น้องลุงอรุณ
รุ่งอรุณ
ครับ
ป๊าด เพิ่น
ลุงอรุณลูกนคร
พ่อแม่เพิ่นเป็นไผครับ
ลูกนครหลวงครับ
โอ้
มาจากสกลครับเฮียเลิศ
โอ้ เฮียเลือดสกลเลย
ครับ
นะครับ โอ้โฮ งาม <laughs> จักปีแล้วครับนี่
สามปีแล้วครับ
อู้ ดากเพิ่นท้ายยังโด่งอยู่นะครับ สามปีแล้วแม่
สามปี
อู้ แม่ใหญ่เลย เขาก็ใหญ่ อู้ ใหญ่ครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เบิ่งเล็บตีนว่ามันตัวเถิกเด้อครับนี่ เพิ่นมีลูกแล้วเนาะครับอยู่ในคอก
เนี่ยครับ
โอ้ ลูกเพิ่นเป็นตัวใดครับนั่น
พอ
ลูกพ่อใด
เป็นพายุครับพอ
อ๋อ เจ้าพายุ
ควายอยู่ในคอกครับมันลอยผสมกันครับ
ครับ โอ้ นี่ครับ บักอย่างใหญ่ครับนี่ ตัวนี้ตัวแม่ครับ บักอย่างใหญ่ เอาแวะคั่นรายการแป๊บหนึ่งครับ นี่คือรถนะครับ รถที่เอาไว้บริการเนาะ ไว้บริการเวลาที่ อ่า
เนี่ยเบอร์โทรอยู่นั่นน่ะ
ครับ เบอร์โทรก็อยู่นี่แหละครับ เลขเบอร์โทรนี่นะครับ ผู้บริหารทั้งสองท่าน <laughs> นะครับ นี่นะครับ โทรเลยนะครับ ควายไผเป็นสัตว์นะครับ โทรได้เลยบ่มีรถเอามานะครับ โอ้โฮ รุ่งอรุณ อายุสามปี อ่า ตอนนี้เพิ่นท้องบ่ครับนี่
ยังครับ
โอ
รอ้ รอเป็นสัตว์แล้วให้คิงแมนผสมอยู่ครับ
ครับ โอ้ เพิ่นมีลูก มีลูกติดแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง
ครับ
อยู่ในคอกพู้นล่ะ ลูกติดเพิ่น โอ้ย ใหญ่ๆครับ ถ้าแม่นใส่กับ Kingman ก็ยักษ์ชนยักษ์อะครับ นี่ เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่พี่ยาว
ร้อยห้าสิบกว่าห้าสิบแปดนะครับ
ปัดโธ่ โอ้เพิ่นเคยไปสนามบ่ครับนี่
เคยครับ ไปสนามขอนแก่นแซมแกนแกนแซมไปแกนแซมครับ
ปาดโธ
อยู่ขอนแก่นตอนอายุยังน้อยครับ
่ ครับโอ้ยฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับ สายตาใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> สะดุดตาแฮงครับย่างมาโอ้ท่ามกลางแม่พันธุ์เกือบเกือบร้อยครับ โอ้เพิ่นสะดุดตาแฮงครับผู้งามแฮงอ๋อโอเคครับให้น้องอรุณลุงอรุณไปพักเลยก็ได้ครับ
ครับเดี๋ยวมีอีกน้องปิ้นนี่ทางนี่นี่นี่
โอ้ อาเดี๋ยวมีน้องปิ่นครับให้ชมอีกตัวหนึ่งครับ อ่าที่เด็ดที่เด็ดครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนี่นะครับ อ่า อยู่ในคอกนี่นี่นี่ลูกเพิ่นครับ นี่ทรงดีเด้โอ้เป็นตัวถึกหรือตัวแม่ครับ ลูกเพิ่น
ตัวเธอครับ
โอ้ข้อหนาปึก ครับ ดอกเขาก็บักใหญ่เลย
มันก็ได้
นี่
สองเดือนเนี่ยครับ
โอ้นี่สองเดือน
ครับ
ปัดโธ่โอ้โอเคโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องปิ่นครับตัวต่อไป
นี่ร้อยหกสิบครับตัวนี้
โอ้
สูงร้อยหกสิบ
น้องปิ่นนี่ร้อยหกสิบ
ครับ
โอ้ย
ท้องคิงแมนคลอดอันหลังเมษานี่แหละครับ
อ้าวใกล้แล้ว
ครับลูกแรกของคิงแมนนะครับ ตัวนี้ครับ
โอ้นี่คือลูกตัวแรกเลยครับ
ครับลูกตัวแรกที่คิงแมนทับไปครับ
ผม ครับโอ้นี่ผมแอบเห็นนมเพิ่นฉี่มาทางหลังไหม <laughs> ตามตำราเพิ่นว่าสิเป็นตัวใดก็บ่รู้ตัวเถิกหรือตัวผู้ก็บ่รู้ <laughs> ครับ โอ้เพิ่นจักปีแล้วครับนี่
สามปีครับสามปีซ้ำกับลุงรุ่นครับ
โอ้ โอ้สามปีซ้ำกับลุงอรุณเลย
ครับ
นะครับ โอ้ใส่ยากอีกแล้ว สูงกว่าลุงอรุณเนาะครับ สูงกว่าลุงอรุณ โอ้เลิกหนาครับ อู้ยตายแล้วใหญ่กว่าควายเถิก <laughs> ใหญ่กว่าควายเถิกอีหลี อันนี้เพิ่นก็เป็นท้องแรกคือกันบ่ครับนี่
ครับท้องแรกครับ
โอ้ท้องแรกแล้วก็เป็นท้องกับ Kingman เลย อืม เพิ่นก็ได้ไปย่างสนามนำบ่ครับพี่ยาวนี่
บ่ได้ไปครับ
โอ้ตัวนี้บ่ได้ไปเลยครับ โอ้ยใหญ่ยากครับ เบิ่งข้างหน้านี่ว่ามันตัวเถิกว่ามันควายผู้โอ้ของแท้ของแท้เฮียเพิ่นไปเห็นมาแต่ไสครับนี่
อยู่เอ่อใกล้ๆเฮาเนี่ยครับ อยู่อั่น
อยู่อุดรเรานี่ว่าติครับ
แม่นครับ
โอ้ ไปได้มาแต่อุดรครับ อุ้ย หลังสงกรานต์ครับ เจอกัน ทายาทตัวแรกของ Kingman ครับ
มาเบิ่งได้เลยครับยักษ์
โอ้ท้องใหญ่ปานนี้ครับลูก ลูกอยู่ในท้องนี่ป๊าดอ่ะจินตนาการได้เลยครับยักษ์ชนยักษ์โอ้ก็แสดงว่าตั้งแต่ Kingman เพิ่นฝึกงานเทื่อแรกก็
แม่นครับ
จัดน้องปิ่นเลย
จัดน้องปินเลย
โอ้โฮ ครับ
น้องปินเป็นสัตว์พอดีก็เลยจัดลงเบิ่ง
โอ
ก็พอ้ดี ทับติดเลยครับ
โอ้ย
ทับแต่เดียวติดเลย
เทื่อเดียวอยู่
ครับ
โอ้น่าติดตามครับน่าติดตาม นี่ครับก็เป็นตัวอย่างของแม่พันธุ์นะครับ อ่าอยู่ข้างในที่ชะเง้อคอนั่นน่ะครับที่ยาวตัวนั้น
ครับกันยักษ์คือกัน
อ๋อขอขออีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับอ่าเดี๋ยว ขอเบิ่งอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็
ครับผม
ยังไม่ได้ตรวจท้อง
นี่ผสมผสม Kingman ไปแล้วแต่ยังบ่ตรวจครับ
ครับ
โอ้ผสมไปโดนแล้วบ่ครับนี่
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อ๋อก็น่าจะ ผ่านรอบเนาะ
ครับ
สูงร้อยหกสิบคือกัน ป๊าดเขาเพิ่นอย่างยาวอย่างงามครับ แต่ว่าแอบเห็นหัวนมเพิ่นซี้ไปข้างหลัง <laughs> แสดงว่าเพิ่นมีลูกติดบ่ครับนี่ มีบ่
บ่มีครับ
มันยังบ่ทันมี
ครับ
โอ้ โอ้ใหญ่อ่างลึกอีกแล้วครับ ของแท้แต่ละเบอร์ อายุอายุเพิ่นหลายปานใดครับนี่
สิบ่สี่ปีบ่ครับ
อืมก็สิเป็นเอื้อยของ น้องปิ่นกับอันนี้เนาะ
ครับ
กับลุงอรุณ อ๋อนี่ แข้วก็ขึ้นสองคู่แล้วเดะ
แถวสองคู่แล้ว ครับ
ครับฟันแท้สองคู่แล้ว
สี่ปีห้าปีแล้ว
โอ้นี่ครับเขาเพิ่นก็ สวยงาม
ซื้อสวยจัง
โอ้
แม่สวยจัง
โอ้สมชื่อสวยจัง โอ้สวยสมชื่อครับ เออนี่ครับ นี่แค่แบบตัวอย่างบางช่วงบางตอนของแม่พันธุ์ที่อยู่ในโชคทวีนะครับ ไม่ได้ตัวใหญ่ครับใหญ่ๆยักษ์ๆเลย ป๊าดนี่ครับ ก็ เป็นเป้าหมายของคนเลี้ยงควายเนาะครับที่อยากจะมีพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โอ้นี่ก็ผสม Kingman นะครับก็น่าจะผ่านรอบไปแล้ว ก็รอตรวจอีกเทื่อนึงว่าจะติดหรือบ่ติดนะครับอืม สวยจังอายุสี่ปีสูงร้อยหกสิบ นะครับโอ้ย ใหญ่ เห็นแล้วก็ออนซอนครับอยากมีคือเพิ่น <laughs> อันนี้ครับเบิ่งเป็นแรงบันดาลใจครับถ้าใครอยากมีแบบใหญ่ๆเนาะ ใหญ่ๆแล้วได้ลูกมาลูกก็ใหญ่บัดนี้โอ้ คือสิม่วนหลาย ครับผม ครับผมกะ เต็มอิ่มจุใจครับกับโชคทวีเก้าเก้าฟาร์มควายงามนะครับ กะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนฮอดตอนนี้นะครับ กะ สำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้มีควายงามกันสุผู้สุคน สวัสดีครับ